มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ผู้หญิงคนนี้เพิ่งกลับถึงบ้าน แล้วก็เห็นเพื่อนสนิท และแฟนของเธอกำลังสนิทสนมกัน เห็นแฟนสาวของเขามา ชายคนนั้นดูสับสนเล็กน้อย แต่เพื่อนสนิทก็บอกว่าเธอยังไม่พอใจ อิจฉาเพื่อนจริง ๆ ที่มีแฟนเข้มแข็งขนาดนี้ เรื่องนี้ทำให้ชายคนนั้นสับสนเล็กน้อย แต่แฟนสาวกลับไม่โกรธเลย แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขมักสั้นเสมอ วันนั้นไฟในบ้านเสียแฟนจึงไปเปลี่ยนหลอดไฟ ส่งผลให้หลอดไฟระเบิดทันที เนื่องจากการทำงานที่ไม่ถูกต้อง แฟนหนุ่มล้มลงกับพื้นตรงที่เกิดเหตุ โชคดีที่เขาไม่โดนไฟฟ้าช็อต แต่น่าเสียดาย ดวงตาได้รับความเสียหายจากเศษกระจก แฟนกำลังทำงานอยู่ที่โกดัง หลังจากทราบข่าวก็ไปหาเจ้านายขอลา แต่เจ้านายไม่ยอม เนื่องจากไม่มีคนเพียงพอ เสี่ยวเหมยบอกว่า หากชีวิตแฟนของเธอตกอยู่ในอันตราย เขาไม่สามารถรับผิดชอบได้เช่นกัน เสี่ยวเหมยกำลังรอแฟนอยู่หน้าประตูห้องผ่าตัด ในขณะนี้ชายชราคนหนึ่งเดินออกมา เห็นความน่ารักของเสี่ยวเหมย ดูเหมือนว่าเขากำลังมีความคิดที่สกปรก ในเวลานี้ แฟนหนุ่มถูกผลักออกจากห้องผ่าตัด เสี่ยวเหมยรีบวิ่งไป เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ หมอบอกเสี่ยวเหมยว่า กระจกตาของแฟนของเธอได้รับความเสียหาย ถ้าอยากฟื้นตัวเต็มที่จำเป็นต้องมีกระจกตาทดแทนที่ดีสักคู่ แต่กระจกตานี้จะหาได้ที่ไหน ทันใดนั้นชายชรานั่งรถเข็นก็มา เห็นว่าแฟนของเสี่ยวเหมยหากระจกตาไม่ได้ แสดงความโกรธเคืองบนเตียง หลังจากที่เสี่ยวเหมยเดินออกจากห้องพยาบาล เขาหยุดเธอจากด้านหลัง และพาเสี่ยวเหมยไปที่ที่ไม่มีใคร ชายชราบอกเสี่ยวเหมยว่า ชีวิตของเขาไม่ได้ยืนยาวอีกต่อไป หวังว่าจะได้เล่นเบสบอลอีกครั้งก่อนที่จะจากไป แม้ว่าตอนนี้ชายชราจะเดินลำบากก็ตาม แต่ได้เห็นสาวสวยอย่างเสี่ยวเหมย คงจะเกิดความปั่นป่วนในใจอย่างแน่นอน ชายชราบอกเสี่ยวเหมยว่า ถ้าคุณสามารถตกลงเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวของผมได้ แล้วรอจนกว่าผมจะตาย ผมจะให้กระจกตาของผมให้แฟนของคุณ เสี่ยวเหมยน้ำตาไหลเมื่อได้ยิน เธอแสดงความตั้งใจที่จะดูแลชายชราอย่างรวดเร็ว เธอยังบอกด้วยว่า แค่สามารถรักษาดวงตาของแฟนหนุ่มได้เธอก็พร้อมทำทุกอย่างที่เขาต้องการ จะเห็นได้ว่าเสี่ยวเหมยรักแฟนมาก เสี่ยวเหมยแจ้งข่าวดีกับแฟน แฟนหนุ่มไม่เชื่อว่า บนโลกใบนี้มีคนดีๆแบบนี้ด้วย และถามเสี่ยวเหมยว่าชายชราเสนอเงื่อนไขอะไรบ้าง เสี่ยวเหมยบอกว่า เธอมีหน้าที่หลักในการดูแลอาหารสามมื้อ ในหนึ่งวันสำหรับชายชรา ตอนนี้แฟนของเธอก็รู้สึกโล่งใจมากขึ้น เขาไม่รู้ว่าเขาได้ยินแค่สามมื้อต่อวันเท่านั้น วันรุ่งขึ้นเสี่ยวเหมยไปที่บ้านของชายชรา ชายชรารู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อเห็นเสี่ยวเหมยมา เสี่ยวเหมยถามชายชราเกี่ยวกับงานบ้านที่ต้องทำในวันนี้ ชายชราบอกว่าวันนี้ไม่มีอะไรทำ เพียงแค่พูดคุยกับผม เสี่ยวเหมยก็ลงด้วยสีหน้างุนงง ชายชรายิ้ม เมื่อเห็นหญิงสาวสวยตรงหน้าเขา เขาคิดว่าเสี่ยวเหมยจะอาศัยอยู่ในบ้านของเขา สุดท้าย เสี่ยวเหมยบอกว่าสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าไม่ใช่เสื้อผ้า นั่นเป็นผลไม้สำหรับเขา สิ่งนี้ทำให้ชายชราไม่พอใจอย่างมาก จากนั้นชายชราก็พาเสี่ยวเหมยกลับมาที่ห้อง เต้นและเขย่าก้นอย่างเย้ายวน และเธอก็ทำสิ่งนี้ สิ่งเดียวคือหวังว่าชายชราจะเงยหน้าขึ้นและทำงาน ถ้าเป็นอันเย้ายวนใจนั้น เอาใจแฟนวัย แปดสิบ ปี แต่น่าเสียดายที่ผู้หญิงไม่ว่าจะมีเสน่ห์แค่ไหนก็ตาม ในที่สุดชายชราก็ไม่เงยหน้าขึ้น ปรากฏว่าแฟนของหญิงสาวบาดเจ็บที่ตาจำเป็นต้องมีกระจกตาสักคู่ และชายชราที่ป่วยหนักก็บอกเสี่ยวเหมย เขาพร้อมที่จะมอบกระจกตาของเขาให้แฟนของเสี่ยวเหมย แต่เพื่อเอาใจเขา ก่อนตายอยากเล่นเบสบอลสักครั้ง แต่ร่างกายของเขาไม่แข็งแรง เขาไม่ค่อยสบาย ถ้าเสี่ยวเหมยสามารถทำให้น้องชายถูกเขาปฏิบัติไม่ดี ตลอด สามสิบห้า ปีกลับมาทำงานได้ หลังจากตายจะบริจาคกระจกตาให้แฟนของเสี่ยวเหมย เสี่ยวเหมยมองไปที่ชายชราผู้น่าสงสารและไม่พูดอะไร แต่ในใจเธออยากจะช่วยชายชราผู้น่าสงสาร เมื่อเสี่ยวเหมยกลับมาบ้าน มันเจ็บที่มองไปที่ตาของแฟน แฟนหนุ่มยิ้มบอกเสี่ยวเหมยว่าไม่ต้องห่วง แต่ดูเหมือนเสี่ยวเหมยไม่ชอบให้แฟนจูบมือเธอ แฟนถามเสี่ยวเหมยอย่างสงสัย เธอถูกชายชรารังแกหรือเปล่า เสี่ยวเหมยบอกว่าเขาดีมาก ไม่ให้เธอทำอะไรเลย แฟนหนุ่มคลายข้อสงสัย เสี่ยวเหมยจึงถามแฟนของเธอ แฟนเริ่มหัวเราะเมื่อเธอพูดถึงเรื่องนั้น เขายังคงจำประสบการณ์นั้นได้ ในตอนเย็นเสี่ยวเหมยมีความคิดที่กล้าหาญ เธอต้องการให้เพื่อนสนิทของเธอ ดูแลชายชราแทนเธอ เธอจึงไปบ้านเพื่อนสนิทของเธอ ในวันถัดไป คุกเข่าลงบนพื้นทันทีที่เข้าประตู ขอให้เพื่อนสนิทของเธอช่วยแฟนของเธอ เพื่อนสนิทก็หัวเราะเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เธอถามชายชราอายุเท่าไหร่ เสี่ยวเหมยบอกว่าเขาดูเหมือนจะอายุแปดสิบปี เพื่อนสนิทบอกว่าเธอไม่กล้าไป เกรงว่าเมื่อถึงตอนนั้นชายชราจะหายใจไม่ออก เธอไม่สามารถรับผิดชอบได้ เสี่ยวเหมยบอกว่าเล่าจื้อตายเช่นนั้นก็มีความสุขมากแล้ว หลังจากนั้นเสี่ยวเหมยและเพื่อนสนิทไปที่บ้านของชายชรา แล้วเธอก็ยกกระโปรงขึ้น เรียกชายชราว่าโอป้า แต่ชายชราไม่ชอบเธอ เขายังขอให้เสี่ยวเหมยไล่เธอออกไป ไม่คาดคิดว่าเพื่อนสนิทจะนั่งอยู่ตรงหน้าชายชรา กระทั่งเอื้อมมือไปแตะหนวดของชายชรา ในที่สุดชายชราก็ยกปืนขึ้นต่อสู้ แต่ปืนกลับดับก่อนที่จะดึงออกมาได้ เพื่อนสนิทไม่มีความสุข เธอเอายาเม็ดหนึ่งให้ชายชรา ถึงกับทำเรื่องไร้สาระให้ชายชราด้วยซ้ำหนึ่งชั่วโมงที่ชายชรายังคงไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้ เสี่ยวเหมยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะไปกับเพื่อนสนิท เพื่อนบอกว่ายาไม่ได้ผล ชายชรากลัวว่าชีวิตนี้จะผ่านไปได้ด้วยความเสียใจเท่านั้น เมื่อเสี่ยวเหมยได้ยิน นั่นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ เธออยากช่วยชายชราเติมเต็มความปรารถนาของเขา เสี่ยวเหมยไปหาชายชราคนเดียว ปรากฏว่าชายชราสนใจแค่เสี่ยวเหมยเท่านั้น ชายชราบอกว่าถ้าเสี่ยวเหมยตกลง เขาจะให้ทนายความลงนามในสัญญาบริจาคกระจกตาทันที เสี่ยวเหมยพยักหน้าตกลงชายชราหาทนายความในไม่ช้า ชายชราบอกว่านี่คือภรรยาของเขา เสี่ยวเหมยดูทำอะไรไม่ถูก ชายชราบอกว่าเขายังมีสิ่งอื่นที่ต้องทำ เขาจึงรีบไล่ทนายออกไป เจียวไม้กลับบ้านอย่างมีความสุขเพราะมีสัญญา ชายชราจะไม่เสียใจ เธอบอกกับแฟนเรื่องนี้ด้วยความสุข แต่พอฟังแฟนพูดแล้ว เสี่ยวเหมยกลัวว่าชายชราจะกลับใจ เพราะสัญญาก็อยู่ในมือของเขา หลังจากนั้นเสี่ยวเหมยก็ไปที่บ้านชายชราตอนเที่ยงคืน เธอต้องการได้รับสัญญา แล้วจู่ๆชายชราก็เดินเข้ามา ยังคงถือสัญญาอยู่ในมือ เสี่ยวเหมยรีบพูดว่า เธออาจจะคิดมากไปแล้ว โดยไม่คาดคิดชายชราโยนสัญญาให้เสี่ยวเหมยโดยตรง เสี่ยวเหมยรู้สึกตื่นเต้นมากจนเธอไม่สามารถพูดได้ วันรุ่งขึ้น เสี่ยวเหมยเริ่มเต้นรำต่อหน้าชายชรา
생각해도 모르겠어 너 세상은
หลังจากเต้นรำอยู่นานชายชราก็ยังเงยหน้าขึ้นไม่ได้ เสี่ยวเหมยทำอะไรไม่ถูกและบอกว่าเธอพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ชายชรายิ้มอย่างเขินอาย และขอให้เสี่ยวเหมยช่วยหาวิธีการรักษาเพื่อนบ้าน เสี่ยวเหมยไม่มีทางเลือกอื่น ต้องทำตามการจัดเตรียมของชายชรา ในเวลากลางคืนขณะที่แฟนหลับอยู่ เธอแอบค้นหาสูตรออนไลน์ วันรุ่งขึ้น เธอเอาสูตรไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยา ชายชราปิดปากเมื่อได้ยินว่าเป็นยาทำให้เงยหน้าขึ้น สมุนไพรบวกกฎจุลลัมพาในเวลาเดียวกัน ชายชราตอบสนองอย่างรวดเร็ว ปฏิกิริยามีความสุขรีบบอกกับเสี่ยวเหมย เมื่อเห็นเช่นนั้นเสี่ยวเหมยก็ตกใจและกระโดดขึ้น คราวนี้ชายชราดูเหมือนชายหนุ่มอายุ สิบแปด ปี ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อทำให้เสี่ยวเหมยเชื่องอย่างสมบูรณ์ ไม่เพียงเท่านั้นเสี่ยวเหมยยังต้องทำงานร่วมกับเขาสามครั้งต่อวัน เสี่ยวเหมยตกหลุมรักชายชราอย่างช้าๆ ทั้งสองคนทำเรื่องนั้นทุกวัน เมื่อถึงบ้านก็ต้องปฏิบัติต่อแฟนตามปกติ ในที่สุดวันหนึ่งชายชราก็เสียชีวิตด้วยความเหนื่อยล้า แต่เสี่ยวเหมยก็น้ำตาไหล อาจเป็นเพราะทนไม่ไหวที่จะจากชายชราไป แต่คนก็ตายแล้ว เธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากโทรหาโรงพยาบาล เพื่อช่วยเขาเอากระจกตาออก ในที่สุดแฟนของเสี่ยวเหมยก็ได้ กระจกตาของชายชรา